นี่พามาชมสวนฝรั่งไส้แดงค่ะ สวนไพรินฝรั่งไส้แดงแม่วงค่ะ อันนี้สวนของน้องสาวเลย ก็เขาแบ่งทำ พื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะไร่
ไร่กว่าๆไร่นิด
ไร่กว่าๆก็แบ่งทำฝรั่ง ดูต้นนี้สิ โอ้โห
ๆดูลูกดูลูก
นี่ค่ะ แอบกินก่อนไปแล้ว พันธุ์อะไรนะหงเป่าสือ
หงเป่าสือ
หงเป่าสือ อันนี้พันธุ์หงเป่าสือค่ะ ในสวนจะมีกี่พันธุ์
โอ้เยอะ <laughs> หงเป่าสือหงจ้วนสือ เอ่อ เวิร์นหงมี่ แดงอโยธยาสามศรีสะเกษหนึ่งสอง ประมาณนี้
แดงอยุธยาจะเป็นต้นใบสีแดงเนาะ
ใช่
ใบสีแดง ลูกแดง ไส้แดง
ใช่
ใช่ไหมเออนั่นค่ะอยู่ทางนู้นไกลๆกำลังกำลังเอ่อปลูกใหม่อีกเยอะอยู่ อร่อยค่ะหวานอร่อย